เอาแม่ไป <laughs> เอาแม่ไปวงตลกได้เลย ใช่ แม่หนูเป็นตัวโจ๊กอะตัวแบบตัวโดนแกล้งอะทุกคนที่คนที่แบบโดนแกล้งมันมี reaction ที่มันใหญ่มาก แล้วก็แล้วก็ชอบชอบโดนแกล้งอยู่แบบนั้นอะแม่หนูเป็นคนแบบนั้นแหละ ช่วงนี้มันชอบดูอันนี้มากเลยทุกคนอะไรนะมันชื่อช่องอะไรนะแม่แม่ที่หนูเคยเปิดให้แม่ดูเขาพูดว่าอะไรนะอีกาอะไรนะอีกาอะไรนะ
อะไร
ภาษาเหนือที่เขาบอกอร่อยอะที่หนูเคยเปิดให้แม่ดูที่เป็นช่องแบบที่เป็นช่องที่เขากินอาหาร
อ๋อ
อีกาอะไรนะ
อีก
อีกา
ไม่
แล้วก็อีกาอะไรล่ะจำไม่ได้เขาพูดอีกาอะไรไม่รู้
ก็เหมือนกับว่า
อร่อยอะ
เลิศอีกับดีเยี่ยม
ไม่ก็มันเขาพูดอีกเขาพูดคำว่าอีกาอะไรอีกก็ไม่รู้อะ
เออเดี๋ยว
คำว่าอร่อยพูดว่าอะไรอีกาอะไรทุกคนทุกคนขำได้ยินเสียงแม่คือขำแล้วคือทุกคนรู้ได้ยินใช่ว่าแบบการที่แม่พูดเสียงแหลนแบบแหลนแหลนขนาดนั้นอะแล้วคือท่ามันต้องใหญ่มากแม่ทำอย่างเงี้ยแบบทำใหญ่มันเหมือนลุงในคลิปเลยอะ
มอยเจอไรเซอร์
อีกาเลยอะใช่ป่าไผ่ป่าไผ่ดูเยอะมากเลยอะมันแบบหนูดูแบบหลายคลิปเขามากเลยแล้วเขาทำแบบน่าอร่อยมากมันมีหลายคลิปที่จริงๆอะแบบกบอะไรเงี้ยหนูก็ไม่กินถูกไหมแต่ว่าแบบเขาทำจนหนูอยากกินอะแบบหนูรู้สึกว่าถ้าถ้าหนูนั่งอยู่ข้างๆเขาหนูจะกินเออแม่ตลกมากตลกอะไรทุกคนไม่เห็นแม่เลยนะทุกคนได้ยินแต่เสียงแม่อีกาอีกาอะไรอะทุกคนจำไม่ได้มันเป็นแบบ signature เขาเลยนะเพจแสนดีป่ะเขาชื่อแสนดีว่าลูกเขาชื่อแสนดีกินงูเป็นไหมไม่เป็นทุกคนแบบอะไรที่มันแบบที่ไม่ได้หาได้ง่ายๆกินไม่เป็นเลยหนูหนูอะไรเงี้ยกินไม่เป็นเอาแม่ไป <laughs> เอาแม่ไปวงตลกได้เลยใช่แม่หนูเป็นตัวโจ๊กอะตัวแบบตัวโดนแกล้งอะทุกคนที่คนที่แบบโดนแกล้งมันมี reaction ที่มันใหญ่มากแล้วก็แล้วก็ชอบชอบโดนแกล้งอยู่แบบนั้นอะแม่หนูเป็นคนแบบนั้นแหละแม่แม่เขาให้ดันแม่เข้าวงการอะ
ข้างตลกอ่ะ
ก็แม่เป็นตลกจริงๆอะแบบทุกคนหนูก็มีความคิดเหมือนกันถ้าเกิดวันหนึ่งที่หนูทำ YouTube ได้หนูก็จะให้แม่อยู่ในช่องหนูแม่หนูนั่นแหละตัวโจ๊กเลย
ก็ แม่
ดันดันคุณจุ๋มดันคุณจุ๋ม เคยกินแมลงทอดไหมเคยกินค่ะแต่ว่าที่ชอบกินอย่างเดียวเลยคือรสด่วนอันอื่นเฉยๆชอบกินรสด่วนที่สุดเลย มินกินส้มตำใส่พริกกี่เม็ดเหรอมินไม่เคยนับเม็ดเลยมินบอกเขาว่าเอาเผ็ดเผ็ด เผ็ดได้นะคะเอาเผ็ดเผ็ดอะไรเงี้ย <laughs> เราวันเดบิวต์ได้เลยเดบิวต์คุณจุ๋ม เรากดทูช็อต แม่หนูไม่ได้เดบิวต์เป็น ไอดอลป่ะคะแม่หนูจะเป็นเน็ตไอดอลค่ะแม่หนูจะเป็นยูทูบเบอร์เป็นอินฟลูเอนเซอร์ค่ะ มินชอบกินตำอะไรเหรออืมแน่นอนอยู่แล้วค่ะมันต้องตำปูปลาร้า เอ้ย เอ้ย เดี๋ยวสามโมงห้าสิบหนูจะไปแล้วหนูจะต้องไปเตรียมตัวเรียนเต้นแล้วตอนนี้ก็อีกสี่นาทีนะคะ
ไม่อาจหาเหตุผลใดๆ ทำไมเราสองจึงได้ผูกพันกันรักทันใด